ค่ะสำหรับใบนี้นะคะจะเป็นกระเป๋างานช็อปนะคะ ตัวตรงนี้นะคะเขาจะเป็นลายซีสีครีมนะคะ แล้วก็ตัวกระเป๋าของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวหนังนะ ตัวหนังสีออกสีเบจหรอน้ำตาลออกอ่อนๆนะคะ แล้วก็อะไหล่เขาจะเป็นสีเงินนะ ส่วนตัวเนี้ยเขาจะมาให้ด้วยกันนะคะสองสายนะ เขาจะมีสายที่เป็นสายคาดอกคาดเอวนะคะ ก็จะเป็นสายหนังสีเดียวกับตัวกระเป๋านะคะ แล้วก็มีสายสะพายข้างนะคะ เป็นสายเส้นเล็กนะ เดี๋ยวนุ่นเอาให้ดูนะคะ สะพายข้างเขาก็จะเป็นสายเส้นเล็กแบบนี้นะคะ ก็คือรุ่นนี้สามารถทำเป็นคาดอกคาดเอวได้นะคะ ก็โดยการใส่สายยาวนะคะ สายเส้นนี้จะเป็นสายใหญ่นะคะ พอใส่แล้วลูกค้าก็จะคาดอกแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะคาดเอวก็ได้ แต่ถ้าเกิดลูกค้าเบื่อนะคะ ลูกค้าไม่อยากคาดเราก็มีสายหนังตัวนี้นะคะ ก็คือลูกค้าสามารถเกี่ยวไปที่ตรงนี้ได้นะคะ ก็ทำเป็นสะพายข้างได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูนะ ตัวสะพายข้างตัวนี้เขาก็ปรับระดับได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดู นี่นะคะสะพายข้างเขาก็จะเป็นใบเล็กๆนะคะ ใบอันนี้คือโทรศัพท์เครื่องใหญ่ไม่สามารถใส่ได้นะ นุ่นใส่ไซส์แบบลองใส่ไซส์ประมาณความยาวเครื่องประมาณ 6 นิ้วนะคะ ความกว้างความกว้างของเขานะคะ ประมาณ 3 นิ้วมันก็แน่นแล้วอะ่ะ ก็ลูกค้าท่านใดก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนด้านในของเขานะคะ เขาก็จะมีช่องให้ทั้งหมด 2 ช่องนะคะ เป็นช่องโล่งๆนะ ด้านในตรงนี้ของเขาจะเป็นผ้านะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็มีช่องซิปให้ 1 ช่องนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ มีช่องซิปให้อีก 1 ช่องนะคะ แล้วก็ตัวของกระเป๋าของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังนะ แต่ตัวอะไหล่เขาจะเป็นสีเงิน ใบนี้ก็สวยนะคะ น่ารักนะ ก็ถ้าลูกค้าไม่อยากสะพายด้วยก็คือสามารถทำเป็นถือได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาสามารถถอดสายออกได้นะคะ ก็คือได้ทั้งกระเป๋าถือนะคะ ได้ทั้งสะพายข้างนะคะ ได้ทั้งสายคาดอกคาดเอวนะคะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนขนาดเดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ขนาด จากฝั่งนี้นะคะถึงฝั่งนี้ ประมาณ 7 นิ้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นกลับก่อน เนี่ยค่ะ ประมาณ 7 นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ แต่โทรศัพท์ที่ใส่เข้าไปได้อะมันได้สักประมาณ 6 นิ้วแค่นั้น เพราะว่าตรงนี้นะคะ ด้านบนตรงนี้เขาจะมีตัวนี้ออกมาค่ะ มันเลยทำให้กินพื้นที่นะคะ ได้สักประมาณ 6 นิ้วนะ แล้วก็ความสูงของเขานะคะนุ่นวัดตรงนี้แล้วกัน ความสูงของเขาประมาณ 4 นิ้วนะคะ แล้วก็ความกว้างของกระเป๋าเขานะคะ ประมาณนิ้วครึ่งนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ใบนี้ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ